สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่พี่พร้อมเล่าเรื่อง พบกับพี่พร้อมที่จะมาเล่าเรื่องหนังสือน่าอ่าน และเชิญชวนทุกคนมาอ่านหนังสือที่มีในหอสมุดของพวกเรากันค่ะ ทุกคนเคยสงสัยกันบ้างไหมคะ ว่านมที่เราดื่ม และผลิตภัณฑ์นมที่เราบริโภคนั้น มีที่มาที่ไปอย่างไร ประวัติศาสตร์ของนมนั้นยาวนานมากขนาดไหน และมีหนังสือเล่มใดที่เกี่ยวกับสิ่งนี้บ้าง พี่พร้อมจึงนำหนังสือในหัวข้อ นมมาแนะนำให้ทุกคนได้อ่านกันค่ะ สำหรับเล่มแรกพี่พร้อมขอแนะนำ นม ความโกลาหลแห่งอาหารยาวนานนับหมื่นปี โดย เคอร์ลันสกี้ มาร์คค่ะ หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่หนังสือประวัติศาสตร์ที่มีเนื้อหาที่น่าเบื่อ แต่เป็นหนังสือประวัติศาสตร์ที่อ่านสนุก ด้วยวิธีการเล่าเรื่องที่มีลูกเล่นที่ดี ทำให้การเรียนรู้ผ่านหนังสือเล่มนี้เป็นไปได้อย่างเพลิดเพลิน นมที่เราดื่มและนำมาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์มากมาย มีประวัติศาสตร์และความเป็นมาที่ยาวนาน หนังสือเล่มนี้จะพาเราไปรู้จักกับนมในอีกหนึ่งมิติที่เราไม่เคยทราบมาก่อน มีเกร็ดน่ารู้เกี่ยวกับนมมากมายที่สอดแทรกไว้อย่างน่าค้นหา ก่อนที่นมจะกลายมาเป็นเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพของคนเรา ทราบหรือไม่คะว่าก่อนหน้านี้ไม่นานนัก นมเคยเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้บริโภคต้องเจ็บป่วย และนมรสโอชาของเราในอดีตเคยเป็นอาหารชั้นล่างสำหรับชาวนาและคนในฟาร์มเท่านั้น เพราะพวกเขาเลี้ยงวัวอาหารที่เลี้ยงปากท้องได้ใกล้ตัวที่สุดคือนมวัว และทุกคนเคยสงสัยกันบ้างไหมคะ ว่าเพราะอะไรการที่เราหย่านมแม่แล้วถึงยังนิยมดื่มนมกันต่อ แล้วเพราะเหตุใดคนถึงมั่นใจว่านมจากสัตว์นั้นสามารถดื่มได้ ซึ่งหนังสือเล่มนี้ได้รวบรวมประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับนมไว้มากมาย ทั้งยังมีสูตรอาหารโบราณเกี่ยวกับนมสอดแทรกไว้มากกว่า หนึ่งร้อย สูตรค่ะ สำหรับเล่มถัดมาพี่พร้อมขอแนะนำเรื่องของเรื่อง มิสซิสบูมก็อยากรู้จักคนส่งนม โดย บิกเชล เพเตอร์ค่ะ วรรณกรรมเยอรมันเล่มบางเล่มนี้มีเรื่องสั้นที่อัดแน่นอยู่มากถึง ยี่สิบเอ็ด เรื่อง ซึ่งสามารถสะท้อนถึงความปกติธรรมดาของชีวิตที่เราต่างต้องพบเจอ แต่อาจไม่เคยคำนึงถึงมาก่อน ซึ่งผู้เขียนสามารถถ่ายทอดออกมาโดยถ้อยคำที่สละสลวย ทิ้งประโยชน์ต่างๆไว้เพื่อตกผลึกกับความรู้สึกของผู้อ่านได้เป็นอย่างดี คนส่งนมเป็นหนึ่งในเรื่องสั้นที่ปรากฏอยู่ในหนังสือเล่มนี้ คนส่งนมที่เอานมมาส่งให้คนในตึกช่วงตีสี่ของทุกๆวัน ไม่เคยมีใครพบเจอคนส่งนม แต่ทุกคนทราบถึงการมีอยู่ของเขา เช่นเดียวกันกับมิสซิสบูมที่รู้จักคนส่งนม ในฐานะคนที่มาส่งนมที่ตึกนี้ทุกวันตอนตีสี่ ส่วนคนส่งนมก็รู้จักมิสซิสบูมคนที่สั่งนมครั้งละสองลิตร กับเนยอีกหนึ่งร้อยกรัม และหม้อใส่นมของเธอบุบๆหน่อย สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ของผู้คนในชีวิตที่เกี่ยวพันกัน พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน แม้ว่าอาจจะไม่เคยเชื่อมสัมพันธ์หรือพูดคุยกันก็ตาม นั่นเป็นเพียงหนึ่งประเด็นที่ปรากฏอยู่ในหนังสือเล่มนี้ ยังคงมีเรื่องสั้นอีก ยี่สิบ เรื่องที่จะสามารถทำให้เราตระหนักถึงความฝัน ความเจ็บปวดของผู้คน ที่ต้องยอมรับให้ได้ว่าโลกมันก็เป็นของมันแบบนี้ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับหนังสือทั้งสองเล่มที่พี่พร้อมหยิบยกมาในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะพบเจอเรื่องราวที่ถูกใจแล้วมาอ่านหนังสือที่ทั้งสนุก และได้ตกตะกอนความคิดไปด้วยกันนะคะ และหากน้องๆท่านใดสนใจอ่านหนังสือในหัวข้อไหน สามารถคอมเมนต์หรือ inbox มาบอกพี่พร้อมได้เลยนะคะ แล้วพี่พร้อมจะไปเสาะหาหนังสือในหัวข้อนั้นๆ มาแนะนำให้ทุกคนได้อ่านกันค่ะ